โอ้รถสวยรถสวย โอ้เจ้าโคนี่นั่น อันนี้ยางใหญ่ใช่ไหมเนี่ย ยาง9โอ้เสียง โอ้ย นี่วันนี้ก็อยู่ ที่ปักธงชัยครับผมวันนี้ พาชมทีมงานรถ3คิวกันหน่อย โอ้ เจ้าโค130ครับรุ่น7หรือเปล่าใช่ไหม รุ่น7นะ มือยาวครับมือยาวครับ ทีมงานรุ่งตะวันครับ แหมมือโคตรยาวอะดูดิ นี่ครับ GC 130รุ่น7ครับ รถเล็กแต่เงินไม่เล็กนะครับ เหลือเยอะด้วย ดินสวยมากเลย นี่มา ไดหน้าไดหน้า บายลูกเพ่นี่เขาเรียกเดก้าน้อยครับ เดก้าน้อยแต่เครื่อง น้อยไหมนี่ อันนี้น่าจะเครื่องน้อยอยู่ แต่ช่วงล่างไม่น้อยนะ ช่วงล่างก็825ครับ นี่ โตโยต้าไดน่า ดินแข็งเอาเรื่องเลยครับ รถเล็กก็ วิ่งสะดวกสบายครับวิ่งในเมืองนะครับ เข้าตรอกซอกซอยง่ายๆครับ เงินก็ดีด้วยนะ รถใหญ่เข้าไม่ได้นี่พวกเขานี่เข้าได้เลยครับ ไป โอ้ยออกตัวนี่เกือบยกล้อครับ โอ้โห เอาแคริ่งก่อนครับที่ขุด นี่ CSK ครับมาแล้วครับ เสียแมน สวัสดีครับ โอ้งานเยอะมากเลยนะ รอบที่แล้วมาก็ วิ่งอยู่ฝั่งโน้นครับทางไปเขาปักสวัสดีครับเสีย โอ้ย งานเยอะแท้ งานเยอะแท้ เทไกลวะ ฮะ ที่เทง่ายปะ นะ วิ่งกี่คันวันนี้ โอ้ เทในเมืองเหรอ เดี๋ยวไปดูที่เทหน่อย มาก็ไม่ค่อยได้ถ่ายที่เทเท่าไหร่นะ โอ้โห มือมันยาวไปไหม ลดให้มันสั้นกว่านี้ได้ไหม <laughs> แต่มือยาวก็ดีนะมันล้วงได้ไกล แต่แรงมันน้อยกว่าไหมแรงกว่าพวกบูมสั้นไหม แรงน้อยกว่าไหม ไม่น่าเกี่ยวนะ ไป นี่หัวเก่านอกเลยนะ สวยๆไม่ต้องทำสีอะไรเลยครับ เอาก็ระวังรอรถดำครับก็นี่แคลิ่งก่อนนะครับทำนาครับ พื้นที่ตรงนี้ทำนา ทำอะไรไม่ได้ครับก็ หลอกทำนาครับ โอ้ปุกกีไปแล้วนี่ ทำงานได้ก็ <laughs> มาลงกับรถนี่แหละ นะ ซ่อมบำรุงครับ ส่วนหนึ่งก็ ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้บำรุงรักษารถนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายครับ ความร้อนน่าจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเปิดฝากระโปรงเลย แมคโครนี่ถ้าความร้อนขึ้นนี่คือมันช้าไปเลยนะ ช้าแบบอัตโนมัติไปเลย อ้าวมาครับมาครับ นี่แอร์ธรรมชาติเลยนะ อากาศแบบนี้ก็ไม่ต้องแอร์หรอกนะประหยัดดีครับ นี่ พอได้วันละพันอยู่นะ กี่เที่ยวแล้วครับ ฮะ อ๋อ โอ้อันนี้นี่จรวดทางเดียวหรือเปล่าตามเขามาติดๆเลย เดก้าน้อย เหงื่อแตกเหงื่อแตนครับป๋า สู้กันต่อไปครับทีมงาน น้ำมันก็ไม่ลดสักทีนะ <laughs> ไม่รู้จะรวยไปไหนนะ พวกขายน้ำมันเนี่ย แบ่ง คนซื้อหน่อยนะ แบ่งคนใช้น้ำมันทุกวันหน่อยนะ แบ่งให้เขามีกินมีใช้หน่อย แม่ รวยแล้วรวยอีกอยู่นั่นแหละ แบ่งพวกผมบ้างครับ พวกผมนี่ดู วิ่ง งานก็ หายาก ราคาก็เดี๋ยวนี้ก็ถูกเหมือนเดิม น้ำมันแพงเหมือนเดิม นะ พวกคุณรวยแล้วรวยอีกอยู่นั่นแหละบาย แบ่งประชาชนกันบ้างนะ พวกนักลงทุน หรือว่านายทุน ต่างๆนะ รวยแล้วก็ลดราคาน้ำมันหน่อย แต่ก่อนแค่เท่าไหร่เองนะ สมัยผมเด็กๆก็เท่าไหร่10 บาทก็มีนะ10 บาทยังทันอยู่5 บาท10 บาทนี่แหละสมัยเด็กๆโอ้ทุกวันนี้30 กว่า แย่มาก พวกรัฐบาลนี่บริหารงานยังไงนะ ให้ประชาชนนี่ เดือดร้อนว่ะ ไอ้พวกบริหารนี่รวยเอารวยเอานะ จริงไหม อุตส่าห์เลือกไปให้ทำงานหวังว่าจะให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข มีกินมีใช้ ที่ไหนได้ครับ คือเก่า โอ้ เอาไปทั้งรากไหมนะ โอ้ โอ้ไปไม่เอาไป กดไว้เลย อ้าวรถลูกแม่ <laughs> ไป เอาเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ผลให้ฟัง เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ มีอีกหลายคันครับถ่ายไม่หมดเอาอีกคลิป2แล้วกันนะ